น้อยเนาะ ป้า อันนั้นไข่ต้มเนาะ อันนั้นเนาะ
แม่น
แม่น ส่วนหลายบ้านเฮาหลายกว่าหมู่เนาะ บ้านโคกใหญ่เฮานี่เนาะ
โคกใหญ่เนาะ สมชื่ออยู่ดอก
บ้านโคกใหญ่คนก็ต้องมาหลายกว่าเนาะ
แม่น
ผู้ยาวเปื้อฮอดผู้เนาะ คนเนาะ กะม่วนซื่นโฮแซวมื้อนี้เนาะ เพราะว่ามาพบหมู่บ้าน พบหน้าพบตากันเนาะ โดย สบายดี สบายดีและสวัสดีเนาะ พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ หรือว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าต่างประเทศเนาะ ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาว วาสหนา Channel อีกแล้วเนาะ นี่สาว วาสนาก็ได้อยู่ในฝั่งนครพนมเนาะ ก็ได้มาถ่าพระอาจารย์หรือว่าลูกคนบ้านสาวาสมาบวชอยู่ประเทศไทยเนาะ ก็เลยก็มีหลายพ่อแม่ญาติพี่น้องของเพิ่นเนาะ ก็มาถ่าอยู่นี่เนาะ มาถ่าพระอยู่นี่ เพิ่นจะนัดเจอกันอยู่แถวนี้ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็ถ่าหลายคนทางนี้ทางหลังสาวาสนี่เนาะ ก็มีแต่คนบ้านสาว วาสนาเบิดเลยเนาะ เพราะว่าเพิ่นมาถ่าลูกถ่าพระอาจารย์จากทางลาว เพิ่นได้มาบวชแล้วเพิ่นมาพังนี่ก็ได้มานัดเจอกันอยู่แถวนี้เนาะ สาว วาสนาก็ได้มานำเพิ่น ก็จะได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งนำกันเนาะ ว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่พ่อแม่ญาติพี่น้องเพิ่นได้เจอกัน หรือว่าเป็นพระเป็นหยังก็มาในมื้อนี้เนาะ อยู่นครพนม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ติดตามรับชมช่องสาว วาสนาไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ จะได้เบิ่ง จะได้บ่ขาดช่วงเนาะ สาว วาสนาถ่ายเป็นช่วงๆให้เบิ่งอยู่เนาะ ตอนนี้เนาะ ก็ยังบ่ทันได้ซื้อหยังดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดธุระยังบ่ทันแล้วเนาะ โดยก็ไปเบิ่งไปชม ถ้าติดตามรับชมกับสาว วาสนาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไป ถ้าเบิ่งกันเลยเนาะ มีจั่วน้อยไว้บ้านสาวาสเลยเนาะ ก็หลายคนมาแต่อยู่สารคามแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พระสารคามเนาะ เพิ่นมานครพนม นัดญาติพี่น้องมานี่เนาะ มาเจอกันอยู่นี่
โดย สบายดี
โดย สบายดีเนาะ น้องมิกกี้เนาะ โดย
ตอนนี้เราก็ได้มา
โดย
อันนี้เฮามาอยู่ก่อนนี่
มานครพนมเนาะ มาเที่ยวธาตุพนม แล้วก็ได้มาหาพระอาจารย์เพิ่นมาหาเนาะ
โดย โดย แม่น แม่น เดี๋ยวนี้เฮาก็สิไปเบิ่งกันเลยเนาะ ว่า
โดย
จังใดเนาะ
โดย โดยเนาะ หลังจากที่พระอาจารย์เพิ่นก็อยู่พุ้นเนาะ เพิ่นมาแล้วก็มีแบบว่า เพิ่นก็มีต้อนรับอย่างดีเนาะ คนบ้านเฮาก็มาหลายเนาะ ก็มีอาหารการกินที่ต้อนรับแขกมาจากลาวเนาะ ก็มีรถมา เพราะว่าคนที่จัดอาหารการกินนี่ก็เป็นคนไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มีน้ำมีในมีอาหารการกิน แถวนี้ก็คือคนบ้านสาวาสเบิดเลยเนาะ คนทางฝั่งนั่นเบิดเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คนทางบ้านสาว วาสนาหั่นแหละเนาะ ก็คือจะฮู้จักคุ้นเคยบ้านน้อยในบ้านโคกป่าหวายเนี่ยเนาะ ก็มีหลาย เพราะว่าเพิ่นจะมีแบบนี้ทุกปี ถ้ามาแล้วเพิ่นก็สิจัดปูสาด แล้วก็จัดอาหารให้เลี้ยงรับประทาน เพิ่นต้อนรับเนาะ เพิ่นกะตำส้มตำบักหุ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีตำบักหุ่ง มีจักมีหยังแน่เนาะ สาววาดก็ยังบ่ทันได้ฮู้อยู่ เพราะว่าบ่เคยมาจักเทื่อเนาะ ได้ยินแต่เพิ่นเว้าว่าก็เลี้ยงแบบนี้คู่ปีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นกำลังตำบักหุ่งเสิร์ฟเนาะนี่เนาะ เสิร์ฟตำบักหุ่งก่อน แล้วก็มีข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนเนาะ ข้าวเพิ่นก็ใส่เป็นแก๊สเป็นแก๊ส แล้วก็ใส่ถุงมาแบบนี้เลยเนาะน่ะเนาะ จกใส่ถุง
อัดมาเลย
ใส่ถุงเลย แล้วก็อัดใส่โฟมมาเลย ก็ฮ้อนๆ คือเก่าเนาะ แม่ครัวเฮาก็เนาะนะ แม่ครัวกับคนทางนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ต้อนรับดีอย่างดีเลยเนาะ แม่ครัวก็มาแต่สารคามบ่
สารคามเหรอวะ แม่นบ่ เออ มาแต่
โอ้ สารคาม สารคามเพิ่นมาเนาะ
สบายดีเด้อ
สบายดีแม่ครัวเนาะ
โอ้ย
ก็มีปลาทอดปลาแห้ง
หลายอย่าง น้ำลายไหลเด้ ไปเบิ่งใกล้ๆ กัน ในไหลนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ตำส้มตำให้กินเนาะ
คือว่าเพิ่นเอามาเลี้ยงชาวลาวเฮาเนาะ
แม่น
พี่น้องมา
พี่น้องมาจากทางนั้นเนาะ
พี่น้องเอ้ย ผู้
อันนี้ก็คือ
อยู่บ่
คนก็มีแต่คนบ้านเฮาส่วนหลายเนาะ
พี่น้องเอ้ย บ้านเฮา
บ้านเฮาแล้วก็บ้านน้อย
บ้านโคกน้อยเนาะเนาะ
ก็คือว่าชาวลาว แต่ว่าประมาณสามหมู่บ้าน
สามหมู่บ้านอยู่นี่นะเนาะ
เออ ประมาณสามหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย
แต่ก็คุ้นเคยรู้จักกันอยู่เนาะ โดย
แม่น น้ำลายไหลเลย
โดย เป็นแต่แซ่บ แล้วก็มีปลาทอดพร้อมได้น้องเมื่อกี้
แม่นบ่
แม่น
ข้าวเหนียวเพิ่นก็เตรียมมาเลย
ข้าวเหนียวยังก็มี
มีซุปหน่อไม้พร้อมเพิ่นว่า
ขนาดเฮาอยู่ฝั่งลาวยังบ่ค่อยได้กินหน่อไม้
แม่น
บ้านเพิ่นมันหลายแท้
ซุปเลยเนาะ ซุปหน่อไม้สดเลยเพิ่นว่า
ไปแห้งไปยังนี่หลายอย่างเนาะ คนเพิ่นตำส้มตำนะ
น่ะ ซุปหน่อไม้ก็เป็นแต่แซ่บเนาะน่ะ
ใส่ผักแป้นบ่
แม่น แม่น แม่น
เออ คือบ้านเฮาได้เพิ่นก็ได้
เพิ่นก็กินแบบบ้านเฮานี่แหละเนาะ
แม่น
<laughs> มาน่ะ เพิ่นตำสองครกแล้วนะ ไปย่อบาทเดียว ไข่เดียวก็
เลย เตรียมมากระบะ
นั่นเลย
อันกระบะหนึ่งเนาะ
กระบะหนึ่งเลยเนาะน่ะเนาะ มีน้ำดื่มก็เพิ่นแช่เย็นบ่ทันเนาะ
โอ้ย ยอมรับเพิ่นเนาะ
โดย
ดีดีเพิ่นนะ
แม่น ยอมรับดี
จากสารคามมาถึงนครพนม
นครพนม แล้วก็มาต้อนรับแขกบ้านเฮาอีกเนาะ
แม่น พี่น้องฝั่งลาวอีก
โดยเพิ่นก็จิตใจก็ดีงามเนาะ ให้เพิ่นได้บุญหลายๆ
เด้อ แม่ใหญ่เด้อ ให้อยู่ดี
โอ้ย ให้อยู่ดีมีแฮงเพิ่นสุข
ร่ำรวย ร่ำรวย
จ้า จ้า
ถืกรางวัลที่ 1 เด้อ อ่ะ นั่นเริ่มมาแล้วอ่ะ
สาธุ
นั่น
โอ้ย ขึ้นแม่มักแฮงเพิ่นว่าเนาะ
ถืกรางวัลที่ 1 นี่ฮอดบ้านเฮาผู้ใดเพิ่นเมือนี่
เมือฮอดลาวผู้ใดเนาะ
โดย
อ่ะ พูดยับเข้ามา ค่อยจะ
ผักกะดีเนาะ อ้าว ข่อยว่าเบิ่งแน่ ข่อยมาชื่นชมเพิ่นบ่ แม่น โอ้ย สบายดี โดย
โอ้ยสบายดีสาวแก้วเนาะสาวคุณตาพร้อม
โดย
<laughs> มาเที่ยวมาเล่นกันนี่แหละเนาะ
เนาะ
โดย
แล้วก็น้ำลายไหลแบบนี้นะ
บ่ อันนั้นเจ้าไปตามสมัยเพิ่นมาแต่สารคาม
เดี๋ยวออกแค่ได้ขาดลงไปเป็นหม่องๆ
เพิ่นก็มาต้อนรับอยู่พี่ด้วยเนาะ
ต้นหับอันบ้านเฮานี่ประมาณ3หมู่บ้านแม่นบ่สาวลาว
แม่น มีบ่สี่พุ่นบ่จ้ะ
มีบ้านใดแน่นี่นะ
ที่บ้านใดแน่เจ้าจีบ่
เอ้าข่อยถามเมื่อกี้นี่หากะฮู้แต่ว่ามีบ้านนะโพก็มี
บ้านนาโพก็มี
โอ้ โดย
หลายหมู่บ้านอยู่เนาะ
หลายหมู่บ้านบ้านนิดๆหน่อยๆเนาะ ป้าอันนั้นไข่ต้มเนาะอันนั้นเนาะ
แม่น
บ้านนาโพ
แม่น
แม่นส่วนหลายบ้านเฮาหลายกว่าหมู่เนาะบ้านโคกใหญ่เฮานี่เนาะ
โคกใหญ่เนาะ
โดย
สมซื่ออยู่ดอก
บ้านโคกใหญ่กับคนก็ต้องมาหลายกว่าเนาะ
แม่น
ขอเบิ่งก่อนเด้อ
ผู้ยาวเปื้อฮอดผู้เนาะคนเนาะ กับมวนซื่นโฮแซวมื้อนี้เนาะเพราะว่ามาพบหมู่บ้านพบหน้าพบตากันเนาะ
ยังมีครบชุดเนาะ
อาหารเป็นกาทอดปลาหมึกแห้งเนาะ
แม่นกินกับส้มตำ
โดยเข้ากันได้แหละ
จ้า
มาขี้กันช่วยกันเนาะช่วยกันทำอาหาร ปลาแห้งปลาทอดปลาซ่อนมาแม่พี่น้องเอ้ยแห้งเป็นทอดมาไว้กินกับส้มตำมะฮงเนาะ ปลาหมึกแห้งพร้อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ส้มตำมะฮงกะแม่ครัวเพิ่นตำสองครกเนาะ
ปันกันกินเด้อ
เป็นทางไทยทางลาวก็เป็นพ่อแม่พี่น้องกันก็ได้ ต้อนรับกันดีดีเนาะถ้าเพิ่นกลับบ้านเมื่อบ้านเฮากะเมื่อบ้านทางลาวทางลาวสิต้อนรับแบบนี้แหละเนาะ เป็นพี่เป็นน้องกัน คนเสิร์ฟก็คือคนบ้านเฮาเนาะน้องชายคนนั้นกันสาวนี่ก็คือคนบ้านโคกนั่นแหละเนาะก็ได้มาเสิร์ฟอาหารซอยขึ้นซอยกัน เพราะว่าผู้นิดผู้น้อยพี่น้องซอยกันไปคนบ้านเมืองไทยแน่คนลาวแน่เสิร์ฟซอยกันเนาะ โดยเพิ่นกา เฮ็ดข้าวเหนียวกันหนึ่งแล้วก็ใส่กระทงทงทงแบบนี้ได้เนาะกินคนละทงละทงก็อิ่มแล้วข้าวเหนียวนี่เนาะ บางห้องกระจักมาเป็นซองทงเลยพ่อแม่พี่น้องเลยสามารถว่าคือสี ตำบ่เบิดหลอกลายพวกเนาะ ข้าวกับสองเตาโฟมยังห่อนๆอยู่เลย เพิ่นก็เอิ้นยูทูบเบอร์ไปกินข้าวเนาะเพิ่นก็เอิ้น ป้าไหนเพิ่นก็จักเพิ่นก็ตำตั้งใส่กระทงแล้วก็ตักเป็น ไปเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นยาวกลุ่มๆมาเลยเนาะนี่เนาะ เฮ็ดเป็นยาวย่างยาวเปื้อมาเลยเนาะ มีหอย หอยต้มก็มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีฮอดหอยต้มเนาะ ซุปหน่อไม้ ส้มตำบักหุ่ง จนฮอดพี้เนาะนี่เนาะ เป็นจั่งใดเด้ แซ่บอยู่บ่เนาะ โอ้ย นี่คือสาวศิลากับครอบครัวของเพิ่นเนาะ มาได้ก็ได้รับประทานอาหารนำกัน สาวศิลาค่ะ ป้า รถบัสแม่พ่อแม่พี่น้อง รถบัสงามงาม รถทัวร์เนาะ เพิ่นก็มีรถทัวร์ รถท่องเที่ยว แล้วคือจั่งใดเนาะ สาวาสก็บ่ต้องฮู้เนาะเรื่องนี้เนาะ โดย เป็นตาแซ่บเนาะนี่เนาะ
มาใส่กันเทียมนี่ อยู่คนละหมู่บ้านติ
ปลาทอดเนาะ
เขามาหากันไหมจ้า
เพิ่นอยากโล่งเนาะ โดย เพิ่นอยากอยู่โล่งๆเลยเนาะ
เออ เพิ่นอยากอยู่โล่ง บ่ถือก็มียิงมันบ่ยามนี่
พระอาจารย์เพิ่นก็อยู่ฝั่งนั้นเนาะ มาเพิ่นก็นั่งอยู่ฝั่งนั้นเนาะ ก็มาจากตามเมิดเลยแถวนั้นเนาะ โอ้ย เพิ่นก็เอื้อยคนนั้นเพิ่นก็เอิ้นแต่พวกยูทูบเบอร์เนาะ ย่านแต่บ่ได้กินแค่ว่าถ่ายแต่คลิปมาเด้อ เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ยังเป็นห่วงพวกทีมงานสาววาสนาอยู่เนาะ โดย เดี๋ยวกินจ้า กิน โดย ให้เพื่อนพี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศ โดย สบายดี พ่อน้องคนหน้าเนาะ พ่อน้องคนหน้าก็มาจ้า โดย <laughs> โดย ว่าจะได้พ่อน้องคนหน้ากินข้าวนำเพิ่นก่อนเนาะวันนี้เนาะ เพราะว่าเฮาก็จะได้รับประทานอาหารนำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะ
แต่ว่าน้ำใจคนไทยจะว่าคักบ่จะว่า
คักดีพ่อน้องคนหน้าเอ๋ย เพราะว่าบ้านเฮาก็จักสิรับต้อนรับเพิ่นดีแท้ส่ำนี้หรือบ่เนาะ
โดย โดย
อันนี้เฮามาจากบ้านเฮาก็โล เพิ่นก็ต้อนรับมาแต่สารคามเลยเนาะ
เต็มที่เลยโอ้
แสดงว่า
อันนี้มาจากสารคามบ่ลง
แม่น สารคามเลยพ่อแม่อันพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าเพิ่นก็ใจถึงขนาดจนมาฮอดอันนครพนมเนาะ มาต้อนรับแขกบ้านเฮาเนาะ
แม่นอยู่
แขกจากฝั่งลาว น้ำใจเพิ่นก็ได้ดี โดยขอให้เพิ่นได้บุญได้ศีลเนี่ยเนาะ ให้เพิ่นต้อนรับแบบนี้ก็ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง ให้เพิ่นร่ำรวยเงินทองเนาะ
โดย โดย โดย
เพราะว่า
การงานเพิ่นก็ให้ดี
แม่น เพราะว่าใจดีขนาดนี้เนาะ โดยสาววาสนาก็สิขอตัวกินข้าวกินน้ำนำเพิ่นก่อนเนาะ จะได้ร่วมนำเพิ่น เพราะว่ากินลองเบิ่งฝีมือของเพิ่นเนาะ น้ำใจของเพิ่นเนาะ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ ก็มีเพิ่นเอาเสื้อผ้ามาแจกเนาะ นี่เนาะ เสื้อผ้าหน้าแพรก็เต็มรถเนาะ สองรถสามรถเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ได้เอาเสื้อผ้าหน้าแพรมาแจกให้คนนุ่ง เสื้อผ้าเด็กน้อยก็เพิ่นไว้ต่างหากเนาะ เสื้อผ้าผู้ใหญ่ก็มีต่างหากแบบนี้เนาะ เพิ่นเอามาแจกให้คนทางนี้เนาะ ไว้ให้ลูกเต้านุ่งแบบนี้เนาะ เนาะ เครื่องก็สิเอาลงไปแจกเนาะ มีแต่เสื้อผ้าหน้าแพรเนาะ รถอีก รถนี่ รถสองสามรถ รถเก๋งก็มีเนาะ เพิ่นเอาออกมาเนาะ นู่นก็จักบ่ยังเป็นแก๊สเป็นแก๊ส พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังปูแบบว่าสิเอาเครื่องลงมานี่เนาะ เอาเครื่องลงมาปูนี่ ก็หิ้วเมือบ่ไหวดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวาสก็บ่มีรถ อันบ่มีมือหิ้วเนาะ ก็สิบ่ได้เอานำเพิ่นดอก เพราะว่าให้เพิ่นเอาซะเนาะ ผู้ใดบ่ยากหั้นนะเนาะ
โอ้ เพิ่นสิ
เพิ่นก็อวยรถลงมาเด้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ จุดประสงค์สาววาสนามาในวันนี้ก็บ่ได้มาว่าเอาของแจกของหยังดอก เพราะว่าจุดประสงค์มาถ่ายคลิปถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ มาเลยมาถ่ายอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่า อันพระสารคามเพิ่นมาน่ะ เพิ่นสิเอามาหยังแม่มาทำบุญเนาะมื้อนี้เนาะ โดยเพิ่นสิมาทำบุญมาแจกเสื้อผ้าหน้าแพรเนาะมื้อนี้เนาะ โดย เพิ่นก็แก้เนาะ แก้ออกจากกระสอบก็ให้เลือกเอาเนาะ ผู้ใดสิเลือกก็เลือกเอาเลยเนาะ เลือกเอาตามที่มักอะไรก็เอาไปเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่พู้นน่ะเนาะ เพิ่นก็ เพิ่นเอากระสอบให้เด้อเนาะนี่เนาะ ก็ญาติกันเนาะ เด็กน้อยก็บ่ฮู้ว่ามาแต่ไสเนาะนี่เนาะ
ระวังเหยียบกันเด้อ
ใจเย็นๆเนาะ ได้ทุกคน ได้ทุกคน
ระวังเหยียบกันได้
โดยเพิ่นก็ญาติกันเนาะ สาววาสนาก็กำลังเห็นเนาะ แบบนี้เนาะ
สาวเมกกี้หากะสิเห็นญาติกัน สาวเมกกี้บ่กล้าเอา
ก็บ่เคยมาเนาะ
แม่น
แบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โอ้ เด็กน้อย
ชุดเด็กน้อยได้นี่เนาะ น่ะ เพิ่นก็เอามาเทไว้นี่เนาะ ของผู้ใหญ่ก็มีเนาะ เลือกเอาเนาะ โดยแบบว่าผู้ใดมั่นถือเอาเมือกะเอาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ป้า มีแต่ตัวใหม่ๆงามๆเนาะ
โดย
แม่น
ใจเย็นๆเนาะ ได้ทุกคนเนาะ
เอ้ย อันนั้น
ของเพิ่นเนาะ โดย
คือจังหวะกองบักใหญ่เนาะ
แม่นแม่นแม่น เอาเลยนะ
เอาของเพิ่นไปงานเขาได้เนาะ
ก็อุ้มลูกน้อยก็มีเนาะ พายกระเป๋ามาก็มีเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ป้าเพิ่นก็มีเสื้อผ้าหน้าแพรเนาะ
เอาใช่นะลูกคือบ่ได้
โดย
หลานสาวบ่จักสิเลือก
เลือก บ่จักแนวสิเลือกเอาเนาะ
เฮาให้เขาบ่ได้ ลูกน้อยให้เขาบ่ได้ จะมาบ้านใดเลย บ้านเอ กันลาวคือกันเลย
ก็มาลูกน้อยลูกหยังหลายเนาะ เพิ่นมาเอานี่เนาะ บ้านอื่นได้นี่เนาะ ที่ว่าเพิ่นเลือกญาติเสื้อผ้ากันนี่คือบ่แม่นบ้านเฮาได้น้องน้ำกี้ได้นี่นะ มีแต่คนบ้านอื่นเนาะ แม่นบ่
บ้านเฮานำ
บ้านเฮาก็มีบ่นี่
ไปนมัสการเพิ่นกันเด้อ
โดย
ใส่กระสอบแล้วลาย
โด
โดยป้าเบิดเด้อเนาะหลังรถนึงเด้อเนาะ
ไม่กี้แบบว่าเห็นแล้วแบบว่าตกใจบ่กล้าเข้าไป
บ่กล้าเข้าเนาะบ่กล้าเข้า
แม่น
โดยมาแน่ขึ้นกา
มีเด้สวัสนา
ป้าทางพุ่นก็มีเนาะผู้เนาะ
แม่นป้าไปเบิ่ง
อีกป้าไปเบิ่งรถทางนั้นญาติเป็นคือทางนี้บ่เนาะ
ม่วนแฮง
ม่วนแฮงเนาะญาติเสื้อผ้าหน้าแพรกันเนาะ เพิ่นมาแจกทำบุญเนาะ
แม่นแม่น
ป้าผู้เนาะ
เต็มอยู่
เลือกเอาเลยผู้แบบใดแบบใดเนาะ
แม่น
หลายอยู่ครับบ่ยากบ่ยากหลายพวกสอบ
ไล่ผู้คนเห็นบ่เนาะ
เอาเมียมาไหวพุ่นละ
เอาเมื่อบ่ได้ไหวพุ่นแหละ
เอาเสือนวมเนี่ยเอาไปเอาเสือนวมมาใช้
พุ่นน่ะ คนดงคนดงเลยเลยเนาะผู้เนาะเนาะป้าทางพุ่นคือบ่ญาติกันทางนั้นเนาะ กระตาก็มีพุ่นน่ะ
ว้าบ่ทันลูกทันหลานแล้วบ้าน
โดย
เอ้ยแม่แต่เพิ่นใจเป็นชอบ
ก็บ่เคยเห็นจ้าเทื่อเนาะ กำลังมาปีแรกก็เห็นแบบนี้เนาะ
ได้ เอานี่ยกไปเป็นกล้องเลยนี่ มีเมื่อจะได้น่ะ
ป้าเบิดไปแล้วคันรถหนึ่งเนาะ สองคันรถเนาะ เบิดแล้ว
เบิดแล้วล่ะ
โดย ทางนี้ก็ยังบ่ค่อยญาติกันปานใดทางนี้เนาะ ทางนั้นเด็กน้อยหลายทางนั้นเนาะ เด็กน้อยหลาย <laughs> เลือกเอาเลยเนาะ ตามสบาย ตามสบายเลย คุณเนาะ เพิ่นก็ว่ายุบสอบมาด้วยเนาะคุณยาย เพิ่นว่าเนาะ ป้า เพิ่นก็เอากระสอบให้เนาะ เบิดเรียบร้อย สามรถเอาลงเกลี้ยงตับ พ่อแม่พี่น้องเลย ญาติกันเอาเนาะ
เอาแพ้นะ
สิเอาเมือไหวอยู่บ่นี่เนาะ ได้ผู้บักหลายเลยพ่อแม่พี่น้องเลย ป้า ที่ค่ะ ขนาดเลยเนาะ ขายดีขนาดขึ้นมาเนาะ เนาะ อันนั้นก็คือพระอาจารย์มาจากสารคามเนาะนี่เนาะ อันนั้นก็คือแบบจัวน้อยมาจากฝั่งลาวแน่ เพิ่นมาอยู่สู่ไทยเนาะ กระสอบนั่นก็คือเพิ่นแยกไว้ให้พ่อให้แม่ของเพิ่นเนาะ อันนั้นเนาะ โดยผม เพิ่นก็ยัง
น้อยเอาไปเลี้ยง
เพิ่น
เอาไปเลี้ยงเอา
เพิ่นก็ยังเลือกบ่พอกันเนาะ คุณน่ะเนาะ ยังเลือกเอากันอยู่เลย เป็นอะไรคะคุณตา
ได้เจอมากระเลงมาให้แม่
ป้าโดย
บ่เรียกสิครับนี่บ่เรียกกันทีนี่
สาวบุญตาคือเอาตัวเดียวนะ
จ้าขอบคุณหลายๆให้เพิ่นเอาก้อนโลดได้
คือบอกได้ลาย
อุ้ยคือสิบ่ไหววะ
เดี๋ยวสิยกให้เป็นร่างเลยเด้อนั่น
โดยโดยขอบใจเนาะ
โอ้ยเพราะว่าอันนั้นน่ะไอ้แบบคือว่าเบิ่งสภาพเร็ว
บุ
ขึ้นลงๆกันนะคือสิยากกว่าว่า
แม่น
เพื่อนได้ในชุดทหารแล้วพุ่น
โอ้
ป้าเต้อเนาะ
อ้ายเจ้าบ่อยากได้บ่ลูก
ไปแม่ลูกไปเอาน้ำเคลื่อนไปไหม
ฮะ โอ้อยากได้วะ
เพิ่นก็บ่อยากได้อย่างเลยเนาะอยากได้ก็บ่กล้าไปเอาเนาะ
บ่กล้าดอกลูกข่อย
โดย
เอ้
เนาะน่ะเนาะ
น้องเชลเป็นคนขี้อาย ไปเลาะเบิ่งเนาะ
บ่ ไป
ได้บ่นี่
เอาบ่ลูก
เนาะ
ใหญ่โพดติ
ใหญ่โพด
โอ้ใหญ่โพดว่านั่นเพิ่น
<laughs>
ลูกผู้นี้นั่น
ไปลูกไปไหมไปเลือกเอาไหม บ่เคยเห็นจ้าเทื่อเนาะนี่เนาะ
เอาไหมลูกเอาไว้น้องไรเอาไว้เมื่อใส่บ้านเฮา
นั่นผู้นั้นจะได้อยู่นั่น
หลังจากขึ้นเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำแล้วขึ้นก็แจกเสื้อผ้าหน้าแพร่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผม
มาก่อน แต่ปวดเนาะสวัสดิ์เนาะ
บ่เคยเห็นจักเทื่อสาวบุญตาเคยมาบ่
แม่นแม่บ่แล้วเฮ้ยครั้งแรกแล้วแบบนี้
กำลังมาครั้งแรกเนาะนี่เนาะ
มาทุกปีมาทุกปีครับ
ไม่หลายเทื่อแต่บ่เห็น
อ๋อมีทุกปีเนาะ
จ้าจ้า
พระอาจารย์มันมาทุกปี
โดย
จ้าแต่ว่าเฮานี่แหละบ่ได้มาทุกปี
โดย แต่เฮาบ่เคยมา <laughs> กำลังมาปีแรก
จักหน้อยมันก็เดียว คาเรียกครับ
โอ้มีค่าเฮืออีก
โดย มีค่าเฮือให้อีกเนาะ
โอ้ยเนาะสัตว์ขอบพระคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆ
โดย ให้ขึ้นได้บุญในลายเนาะ
มาจากวัดจันทร์ประสิทธิ์พุนละ
โดย
ทางเชียงยืน
มาสารคามเนาะ
โดย
จ้า
นี่พระอาจารย์นี่พระอาจารย์พอดี
มาจาก
จ้า
โดยเนาะ มาจากคุณกับไก่บ่
200 กว่ากิโล
อ๋อกับบ่ไก่
เพิ่นหันไกลกว่าเฮาเฮาน่ะประมาณ 60 กิโลนี่ล่ะ
ไก่กว่าเฮาเนาะ แม่นแต่เพิ่นก็ยังใจ
แต่ว่าเฮาหนทางบ่ดีหนทางดีเพิ่นมาแป๊บเดียวเนาะเพิ่นไง
ทำบุญเนาะ โดย
โอ้วันนี้นอนทับอะไรวะเนี่ย
โดย <laughs>
นอนได้บ่
ป้าเถอะ
อยู่บ้านกับ เบ้าเตียงบ้านนั่นก็ติดตามประจำนะช่อง
จ้า จ้าสวัสดี
โดย
ของเพิ่นว่า
จ้า
โดย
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 ติดตามเลยเด้อ
ว่า
โดย <laughs>
เอาเมื่อพูดละกระสอบคุณเจ้าสิเมื่อได้บ่บ่ทางลูก
เดี๋ยวมีของฝากอยู่สองคนเนี่ย
จ้า
โดยขึ้นว่ามีของ
คนละถุงปุ๋ย
ฝากเป็นพิเศษเนาะขึ้นว่าให้พวกยูทูบเบอร์ของเฮาเนาะ
แห่งส่งพุยบ่ได้บัดนี้
ตอนนี้เพิ่น
จ้า
แจกเรื่องพาเราสิแจกเงินเลยบัด
โอ
โดย
้
มีสิเลี้ยงแถวรับเงินเลยบัดนี้
โดยโดยโอ้ยสิย่างสลับซับไปมาบ่เนาะ
โดย โดย
บ่เนาะพอได้แบบว่าอัน
โอ้เป็นย่างสลับไปมา
โดย
สาวเมกกี้สิเปลี่ยนเสื้อบ่เนาะ
โดย
แม่นเปลี่ยนสีได้เจ้าก็ได้
เปลี่ยนสีเมื่อเนาะ
ชุดนี้เจ้าก็สูงชุดหน้าเจ้าก็เตี้ยลง
เนาะยันแมนอยู่
โดย น้อง
ไป
เพิ่น
มิกกี้
ย่อตัวได้อยู่บ่นะ
ให้เท่าไรก็ เพิ่นให้เท่าไรก็เอา
น้องมิกกี้เพิ่นบอกว่าสิมีของพิเศษในเฮาอะไร
เว้าหยอกกัน
แม่นบ่
คนละถุงเพิ่นว่าบ่ฮู้ว่าหยัง
เอ้า ซั่นบ่
เพราะว่าเพิ่นเห็นทีมงานเฮานี่บ่เลือกเสื้อผ้าเนาะ
มีพิเศษอีก
แม่นบ่
แม่นทั้งทุกข่อยบ่เลือกเพิ่นสิให้ผู้ละทง
เพิ่นก็ได้สิให้คนละถุงเพิ่นว่า ให้พิเศษเพิ่นว่าเนาะ
ให้
แม่นบ่นะ
<laughs> บ่ฮู้ว่าจะเป็นหยังเด้บัดนี้
จับแต่กล้องแล้วว่าคือสิบ่ได้น้ำหมู่แล้วว่าเขาได้ตัวนึงเขาว่าได้บ่ได้ตัวนึงว่า
แม่นอยู่เนาะ โดย
ว่าบ่หาสตาร์เจ้าได้เสื้อบ่
ผู้ เพิ่นยกมาให้แล้วพุ่นน่ะ
จ้า
เอาคนละถุง
ป้าสิเอาเมื่อไว้บ่ขอบคุณค่ะขอบใจหลายๆเนาะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ยังได้หลายกว่าหมู่บาดนี้พี่น้อง
ป้า ได้หลายก็มู่บ่ได้เลือกอีกเนาะสาวบุญตาเนาะ
เรียกเอาเลยครับนั่น
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
โดย
ได้คนละถุงเนาะ
โดย
ว่าบ่เลือกบ่ได้หลายบาดนี้
แม่ได้ลายบัดนี้เนาะ
จ้าขอบคุณหลายๆ
โดย
ได้ถุงบัก
เอาไป
ได้ถุงมือไงอ๋อน้องเมื่อกี้ยังได้แก๊สบัดนี้
ไง
นี่ได้หลายบาดนี้ก็
ได้เป็นแก๊สเนาะบัดนี้เนาะ
ป้าสาวเมกกี้ได้เป็น
จับกล้องสว่า
ได้เป็นแก๊สเลยเพิ่นนะ
เป็นแก๊สเลยพี่น้องเลย
ยังเป็นคนพิเศษอีก
ดู น้องเมื่อกี้คือนักแท้นี่แม่เนาะเสื้อผ้า
นักแน่
ไปว่าเจ้านี่
น้องเมื่อกี้ได้พิเศษได้นี่นักซ้ำเนาะ
เมนยังอันนี้ บ่ เมนยังไอ้สาวาสนา
ยังบ่ฮู้นักเป็นพิเศษ
เมน
ป้าบาทสิบ่เอาของเนาะเพิ่นกาแจกให้พลทุงเดือทุงเช็ดแนวได้เมื่อมานี่เนาะเมื่อกี้
เนาะเพิ่นกระแจกให้เฮาแบบว่า อุกอยู่เนาะ
อุกแนวทางเมื่อเนาะบัดนี้เนาะ
อุกเด้ เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสี
โดย รุ่นเนาะบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวเฮาไปรุ่นกันเนาะสาวาสนา
เมื่อรุ่นอยู่ <laughs> แม่ รุ่นกันว่ามีอย่างแน่นี่เนาะ โอ้โห
ว้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่เพิ่นเอาเป็นกล้องเป็นกล้องเลยเนาะทุกคน
ผู้ นะเนาะ โดย เฮาว่ามอแต่ทายทำขึ้นย่านบ่ได้ขึ้นมาขึ้นก็ได้ยกให้เป็นธงเป็นธงเนาะบ่ต้องเลือก
เลยแต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าข้างในมันสิมีหยังเนาะ
แม่นอยู่พิเศษขึ้นว่าเนาะให้ยูทูบเบอร์เนาะ
ขนาดเนาะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นเอาให้ได้ก็คือเอาเมื่อเนาะให้ญาติพี่น้องพังนั่นนงน้ำสันซอยกันเนาะ
โดย แม่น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 แต่ตอนนี้สาวมิกกี้ยังคิดง้ออยู่เดี๋ยวนี้นะ
โดย คิดง้อกล้องเลยเนาะ
กล้องนี่ แต่ว่าเพราะว่าสาวมิกกี้คิดไว้อยู่แล้วว่าสิบ่ได้มาเอาเครื่องของเนาะเพราะว่าเฮาย่านลำบากขี่เรืออีหยังเนาะ
พิเศษเลย สิบ่เอาเนาะ แม่นเป้าหมายกับบ่มีเตอชิงของแต่ว่าขึ้นเอาให้กับปัดน้ำใจขึ้นบ่ได้เนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่นเฮาก็ต้องเอาหานะทุกคน
แม่น
แต่กับสาวมิกกี้เบิดนี่สาวมิกกี้ก็จะได้หิวอันนี้แหละมื้อนี้ทุกคน
บ่ได้เครื่องอย่างเนาะได้แต่หิวกระสอบนี่แหละ
แม่น ได้แต่หิวกล้องนี่แหละแต่ว่าฮู้ว่ามันสิเป็นหยังแต่กันนักทุกคนเลย
<laughs> แต่ก็นักของน้องเมื่อกี้เนี่ยนักเลยเนาะ
อันนี้พี่น้องทางบ้านไหนเนาะนี่ วะ
อยู่พังนั่นแหละ
พี่น้องทางบ้านไหนนี่
บ้านโนนอุดม
โนนอุดม
กะเด็กน้อยนอนก็มีเนาะเนาะนั่นนี่เสื้อผ้าน่ะเนาะ
โอ้ย
ป้าจนนอนเนาะ
คิดว่าบ่มีคนได้ทุกคนเห็นบ่น่ะทุกคนน่ะ
เพราะว่าบ่เคยมาเห็นจ้าเถื่อเนาะ
แม่นสาวเมื่อกี้ก็บ่เคยเห็น
ก็เลยมาเห็นตอนนี้ก็ตื่นเต้นแห้งเนาะเว้ายังบ่ถึกตอนนี้ตื่นเต้น
แม่น แม่นแม่น
<laughs>
ตื่นเต้นแฮงบ่ได้เคยมาแบบเห็นแบบนี้จักเทื่อสาวเมกี้กะ
แม่นอยู่ เพิ่นว่าเป็นแบบนี้คู่ปีเนาะเพิ่นว่า เพิ่นก็มาแจกแบบนี้คู่ปี
แม่น ก็ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่ว่ามาแจกทุกปี
ก็เลยมาให้เห็นกับดูกับตาเลย
นอนก็มีได้ทุกคนเอ้ยผู้เด็กน้อย
เด็กน้อยกับบ่ฮู้ว่าลูกไผเนาะก็มานำมาหาเอาเสื้อผ้าหน้าแพรเนาะ
แม่นทั้งเต้นทั้งหยังได้ทุกคนเลย
เลย
เพิ่นก็ดีใจได้เสื้อผ้า
โดยเนาะสาวาสนาก็ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ส้มน้ำกันเลยเนาะวันนี้สาวาสนาก็สิจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะวันนี้เนาะก็สิได้ จบคลิปเฉพาะเสื้อผ้าหน้าแพรก่อนแล้วก็เจอกันในคลิปหน้าอีกเนาะ ส่วนคลิปนี้สาวาจะขอตัวลำลาไว้เพียงส่ำนี้จะได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี